ฮัลโหลกราบสวัสดีนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปพาไปรับบัตรฟรี วี ไอ พี Royal นะคะ โดยก่อนอื่นเรามาดูเงื่อนไขในการรับก่อนนะคะ ก็คือผลประโยชน์ที่สองนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ วันเกิดของ LinePlay นะคะ ถ้าคุณเข้าไปในเกม Magic Square ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และกรอกคำว่า Happy Birthday คุณจะได้รับตั๋ว วี ไอ พี Royal มานะคะ ผู้เล่นที่เข้าสู่ Square ครบรอบ แปด ปี และกรอกคำว่า Happy Birthday ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เวลา ถึงเที่ยงคืนนะคะ ใช่ไหมอ่า ใช่ ก็คือจะได้รับตัว วี ไอ พี มานะคะ จะถูกส่งไว้ที่กล่องข้อความนะคะ อ่า ก็คือไอเทมจะมาถึงกล่องข้อความของคุณภายใน เจ็ด วันนะคะ ไม่เกินนี้ ก็คือปกติแล้วก็จะมาภายในแบบวันเดียว ก็คือเรากดเข้าไปทำกิจกรรมเสร็จก็คือจะได้รับบัตรเลยนะคะ ซึ่งขั้นตอนก็คือเราจะต้องเข้าไปตามที่เขาบอกนะคะ พอเข้าไปแล้วก็จะเจอคำนี้นะคะ นี่ เข้าสู่ครบรอบแปดปีอะไรเงี้ย เขาก็มีข้อความนี้ขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเราพิมพ์เสร็จตามเงื่อนไขเราก็จะได้บัตร วี พี หน้าตาแบบนี้มานะคะ เดี๋ยวเราตัดเข้าคลิปเลยนะคะ ฮัลโหล กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวในเพจทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมา พาไปเอาบัตรกาชา วี พี Royal กันนะคะ ซึ่งมันมีกิจกรรมเฉพาะวันนี้น่าจะวันเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรากดไปที่จุดเหลืองๆนะคะ อ่ะ ตามลูกศรที่ชี้นะ กดเข้าไปค่ะ ก็มาที่ครบรอบแปดปี อ่า Square Event นะคะ กด Go เข้าไปค่ะ พอมาถึงแล้วนะคะ เราก็จะพิมพ์ตามเงื่อนไขที่ตัวเกมได้กำหนดไว้นะคะ อ่า นี่นะคะ นี่นี่นี่เห็นไหมคะ มันจะมี อ่า เขียนบอกนะคะว่า อ่า จะมีเรื่องแสนวิเศษเกิดขึ้นเมื่อพิมพ์คำที่กำหนดเกี่ยวกับการฉลองครบรอบ แปด ปี ลงในช่องแชทละดูคำที่ต้อง พิมพ์ได้จากหน้ากิจกรรมนะ อ่า เขาก็จะบอกประมาณนี้นะคะ ซึ่งคำนั้นนะคะ เราทราบมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาพิมพ์กันเลยนะคะ จริงๆเราโกงนิดนึงนะ ขอคัดลอกวาง <laughs> นี่นะคะ พิมพ์คำนี้นะคะ โดยใช้พิมพ์เล็กทั้งหมดนะคะ อ่า ถ้าพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะไม่ได้นะคะ ก็พิมพ์ให้มันถูกต้องเลยนะ แล้วก็กดส่งนะคะ เราก็จะได้บัตรกาชามาแล้วนะ วี พี Royal นะคะ บัตรกาชาหมวดหมู่นะ เออ แล้วก็ออกมากิจกรรมเลยค่ะ ออกมาเลย ออกมาหน้าตู้จดหมายนะคะ เพื่อไปรับ อ่ะ โอเคค่ะ เราก็มาหน้าตู้จดหมายนะคะ ก็กดรับค่ะ ปึ้งก็ได้นะคะ นี่ก็จะได้ของกิจกรรมมาด้วย อ่ะ แล้วก็กดนะคะ คือมันจะมี epic ด้วยนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองกดดูนะ ว่าจะได้อะไร สวดมนต์ ขอได้ของดีเถอะ เฮ้ย เฮ้ย จะได้ของดีไหม ลุ้นเฉยอ้ายได้ไหม เฮ้ย ตัวเขาได้เมกตา epic ตอนนี้ไอ
ไอดีมา
ดีลองเลยอะลอง ก็คือใกล้ใกล้หลักแหละ แต่คือลอง โอ้โห อะไรนะ
ก็ดีแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ดีมาก โอ้โหสุดจัด
เป็นรอยย่อ
ใช่ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เมกตา epic ดิแค่ที่ไหนดีนะอวดอวดอวด โอ้โห นะคะ ก็ของใน เอ่อกาชานี้นะคะ ก็จะเป็นเซตนี้นะ ที่สวยมากนะคะ กดครั้งละ ยี่สิบ cash นะคะ ต่อเนื่องก็ โอ้โห มีดาวรุ้งด้วยนะคะ super epic นะ รวม นี่ของในกาชานะคะ เมกตาที่เราได้มา โอ้โห ดีงาม แล้วก็มีผมขยับ มีเมกตา ตัวนี้ก็สวยนะ สวยมาก เราชอบมาก แต่ไม่ได้ ตัวนี้ก็ออร่าอลังการเบอร์นะคะ ไหน เออ ออร่ามันทับกันไปหมดแล้วอุ้ย เมกตาก็โอเคนะเนี่ย คาถาเราได้มาในตัวหลักเรานะ เฮ้ย ผมนี่ก็น่ารัก เออ โอเค ของโอเคเลย บ้านหลังนี้ก็สวยนะเนี่ย สวยโคตรๆ เฮ้ย สวน epic เชียบอยากได้ <laughs> โอ้ วันนี้เราได้มาแล้วในตัวรองเราอีกที นี่ต้นไม้ก็สวย เออ โอเคทุกคน แล้วก็จบคลิปนี้กันไปแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ก็เข้าไปกดรับนะคะ เพราะว่าคิดว่ากิจกรรมเนี่ยมันจะมีแค่วันเดียวนะคะ กดรับให้ทันนะคะทุกคน ขอให้ได้ของดีจ้า เหมือนเรานะ อีอี บ๊ายบาย